ในปี หนึ่งพันห้าร้อย เลโอนาร์โด ดา วินชี ได้คิดค้นกล้องออปสคูรา เป็นกล้องขนาดเล็ก ภาพที่ได้จะเป็นลักษณะกลับหัว ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ผู้ว่าการรัฐลีเลนสแตนฟอร์ด ได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าม้ายกขาทั้งหมดเวลาวิ่ง และทำการจ้างเอ็ดเวิร์ด ไมบริดจ์ นักถ่ายภาพชาวอังกฤษเพื่อพิสูจน์ข้อสันนิษฐานนั้น โทมัส อัลวา เอดิสัน และวิลเลียม ดิกสัน ได้ประดิษฐ์กล้องถ่ายภาพยนตร์ที่ชื่อว่าคินิโตกราฟ ถือเป็นกล้องถ่ายภาพยนตร์ตัวแรกของโลก การประดิษฐ์ของโทมัส อัลวา เอดิสัน และวิลเลียม ดิกสัน เป็นแรงบันดาลใจให้สองพี่น้องตระกูลลูมิแอร์พัฒนากล้องซีนีมาโตกราฟีที่สามารถถ่ายและฉายในตัวเดียวกันได้สำเร็จ และมีการจัดฉายภาพยนตร์เรื่องแรกคือ คนงานเดินออกจากโรงงานลูมิแอร์ ถือว่าเป็นจุดยุติของยุคบุกเบิกในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ การสร้างภาพยนตร์ในลักษณะของเครื่องเล่นที่เป็นกลไกจบลง ผู้ที่เข้ามามีบทบาทต่อจากนี้ไปก็คือบรรดาศิลปิน นักลงทุน และสาธารณชน สมัยของกริฟฟินถือเป็นยุคของศิลปะภาพยนตร์ โดยกริฟฟินได้ค้นพบพื้นฐานสำคัญสองประการคือ ผลของการจัดองค์ประกอบภาพและการตัดต่อ โดยค้นพบว่าการจับภาพต่างระยะกันจะส่งผลต่อความรู้สึกของผู้ชม ยุคต้นของหนังตลก ยุคสมัยของกริฟฟิน ถือเป็นยุคเริ่มต้นของหนังตลก โดยมีผู้นำคนแรกของยุคนี้คือ แม็กเซเนต และนักแสดงตลกที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งในยุคนี้คือ ชาลี แชปลิน ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้การพัฒนาภาพยนตร์ในยุโรปชะงักลง แต่ในขณะเดียวกันกลับเป็นช่วงที่อุตสาหกรรมภาพยนตร์อเมริกาขึ้นสู่จุดสูงสุด ฮอลลีวูดได้กลายมาเป็นจุดศูนย์กลางของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ เกิดสตูดิโอขึ้นมากมาย หลังทศวรรษ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กลุ่มผู้ชมภาพยนตร์มีอายุน้อยลง เป็นช่วงที่ภาพยนตร์มีความเป็นสากลนิยมมากขึ้น มีการนำนักแสดงจากทั่วโลกมาร่วมแสดง ลักษณะของภาพยนตร์ในสองทศวรรษนี้ นอกจากจะคงแนวคิด บุคลิกของตัวละคร ยังพัฒนาในด้านการเล่นเทคนิคพิเศษต่างๆ หรือแม้จะเป็นหนังชีวิต หนังผจญภัย โดยเน้นให้ความสนุกสนาน ตื่นเต้น ตามจินตนาการของผู้สร้าง ที่สอดรับกับความต้องการของผู้ชม ส่วนลักษณะที่สมจริงนั้นเป็นด้านรอง